สวัสดี น้องๆนักสำรวจทุกคน วันนี้พี่ไดโนเสาร์มีวัตถุบางอย่าง อยากจะให้น้องๆช่วยตรวจสอบให้หน่อย ว่ามันคืออะไร พี่ไดโนเสาร์ได้ฝากของพวกนี้ไปกับครูเหมียวแล้วนะ ช่วยพี่ไดโนเสาร์หน่อยนะ
กระบวนการเกิดซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์มักเกิดจากซากสิ่งมีชีวิต ซึ่งตกอยู่ในแหล่งที่มีการสะสมตัวของตะกอนอย่างรวดเร็ว เช่น ก้นทะเลสาบ หนอง บึง หรือแม่น้ำ ส่วนที่อ่อนนุ่มมักเน่าเปื่อยผุพังไปหลังจากตายลงไม่นาน แต่ส่วนที่คงทนกว่า เช่น กระดูกจะถูกตะกอนดินโคลนทับถมรักษาสภาพไว้ไม่ให้ผุพังในระหว่างที่ตะกอนสะสมตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และแข็งตัวกลายเป็นหิน สารละลายแร่ธาตุก็ซึมเข้าไปในรูพรุนของกระดูก แล้วแข็งตัวทำให้เกิดซากแร่แทรก ซึ่งมีรูปร่างลักษณะและโครงสร้างภายในเหมือนกระดูกจริงทุกประการ ซากแร่แทนที่เกิดขึ้นในกรณีที่ตะกอนที่ทับถมอยู่อัดตัวกลายเป็นหิน แต่กระดูกสลายตัวไป เหลือไว้แต่โพรงที่มีรูปร่างเหมือนกระดูก แล้วต่อมามีแร่ธาตุซึมเข้าไปตกตะกอนอยู่ในโพรงนั้น และแข็งตัว ซากชนิดนี้มีรูปร่างภายนอกเหมือนกระดูกแต่ไม่มีโครงสร้างภายใน การเคลื่อนที่ของเปลือกโลกทำให้ชั้นหินที่เก็บซากดึกดำบรรพ์ไว้ยกตัวขึ้นมายังผิวโลกและถูกกัดเซาะจนกระทั่งซากดึกดำบรรพ์ปรากฏออกมา